องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมพิธีเปิดงานวัฒนธรรมประเพณีไทยตะนาวศรี ประจำปี 2566 วันที่ 15 สิงหาคม เวลา 18:30 น.ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอสวนผึ้ง นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี มอบหมายให้นายชิตสกล รังสีเสริมสุข รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
3 ครั้งแล้วเราจะลั่นกรอบพร้อมๆกัน 20 ครั้งนะครับ
ร่วมพิธีเปิดงานวัฒนธรรมประเพณีไทยตะนาวศรี ประจำปี 2566 โดยมีนางสาววริษฐา สงวนเสริมศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางบุญยิ่ง นิติกาญจนา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 2 สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เขตอำเภอสวนผึ้ง นายอำเภอสวนผึ้ง หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดราชบุรี นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอสวนผึ้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีเปิดงานในครั้งนี้ การจัดงานวัฒนธรรมประเพณีไทยตะนาวศรีประจำปี 2566 มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์ฟื้นฟูประเพณี ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวไทยเชื้อสายต่างๆ ในอำเภอสวนผึ้งทั้ง 6 ชาติพันธุ์ ประกอบไปด้วยชาวไทยพื้นถิ่น ชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง ชาวไทยเชื้อสายไทยทรงดำ ชาวไทยเชื้อสายยวน ชาวไทยเชื้อสายมอญ และชาวไทยเชื้อสายจีน ตลอดจนกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยว เผยแพร่ชื่อเสียงของอำเภอสวนผึ้งให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้น และสนับสนุนการเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนและผู้ประกอบการในพื้นที่
2506
เราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วด้วยนะคะ ยังไงเรียนเชิญนะคะท่านหัวหน้า